หนึ่ง สอง สาม เอา
หนึ่ง สวัสดีครับ มาพบกับเราครับ ในช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้นะครับ น้องแบนนะครับ เปิดช่องหรือยังครับ ว่าไงครับ บอก FC ว่าไงครับ
บอกว่า
มาติดตามเราช่องพลายหนุ่มเสก หรือบอกว่าไง ฮะ เอ้า ทำไมลืม ครับ ยังไงก็มาติดตามนะครับ เรานะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องนะครับ ในวันนี้นะครับ มื้อนี้พี่น้อง ว้า มื้อนี้ก็มาอยู่นำเพิ่นหลายปีแล้วครับ ปีนี้ปีที่ 3 แล้วครับ บ่ทันได้มีหม่องปลดทุกข์นำเพิ่นครับ คือห้องน้ำครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บเศษสิ่งที่ใช้ประโยชน์บ่ได้แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นถังนะครับ ที่เพิ่นแจกมานะครับ แล้วก็มันรั่ว เฮาก็พยายามซ่อมแซมแล้ว แต่มันซ่อมแซมบ่ได้ครับ มันใช้บ่ได้ ก็เลยเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็เลยเก็บมาดัดแปลงเฮ็ดเป็นห้องปลดทุกข์ครับ คือห้องน้ำครับ ครับ อันนี้ก็ช่วงนี้นะครับ เศรษฐกิจบ่ดีนะครับ เฮ็ดเองนะครับ เฮ็ดกับช่างนะครับ ช่างเพิ่นมานะครับ ก็ลูกหลานนั่นแหละครับ ให้เพิ่นมาซอยเฮ็ด แล้วก็เฮ็ดตัวใดช่างเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น แต่ผมเฮ็ดเป็นนะครับ ก็คือนี่แหละ คุณลุงคุณหยังนี่ช่างเฮ็ดบ่เป็น แต่ว่าผมนี่เป็นครับ ตัวใดช่างเพิ่นเฮ็ดได้ก็ให้เพิ่นเฮ็ดครับ ตัวใดเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ผมเฮ็ดเองครับ เนี่ยจังซี่ล่ะครับ เห็นบ่ครับเนี่ย นี่ก็สิขุดหลุมนะครับ อ้าว ถ่ายให้ FC เบิ่งรอบๆ บริเวณนะ ว่ามันเป็นจังไดถังอ่ะ ของที่มันเสียแล้วครับ เฮาก็เก็บมาใช้ประโยชน์ได้ครับ เบิ่งครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ เป็นห้องน้ำที่แปลกนะครับ ดีบ่ดีอาจจะมีหนึ่งเดียวนะครับ ในโลกนะครับ ก็ว่าได้เด้ครับ เพราะว่าอาจหม่องอื่นเขาอาจจะบ่เฮ็ดจังซี่ครับ อันนี้ก็เฮาเก็บจากสิ่งเหลือใช้นะครับ ที่มันใช้ประโยชน์บ่ได้แล้วพี่น้อง ดีกว่าเฮาสิเอาถิ่มซื่อๆ นะครับ ถิ่มไปก็บ่ได้ประโยชน์เนาะนะครับ เฮาก็เลยเก็บมาดัดแปลงครับ เก็บมาดัดแปลงเฮ็ดเป็นหม่องปลดทุกข์ครับพี่น้อง หม่องปลดทุกข์ครับผม
แล้วก่อนจะขึ้นได้ไหม
โอ้ ก่อนขึ้นไม่ได้ ก่อนนอนอยู่นี่ก็ได้ นะฮะ ลองง่ายๆ
อีย่าเขาไปไหนแล้ว
นี่ ดีกว่าเราจะเอาถิ่มซื่อๆครับ เอาถิ่มมันก็บ่ได้ประโยชน์อิหยัง ทีแรกผมว่าจะเอามาเฮ็ดหม่องเลี้ยงกบครับ มันใส่น้ำบ่อยู่ไหมพี่น้อง มันรั่ว เห็นเพิ่นมาหาซ่อม ผมก็ซ่อม ซ่อมแซมแล้วก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่า มันรั่วไหมครับ มันเป็นไฟเบอร์ไหมครับ มันบ่ได้เป็นพลาสติก เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไป อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด ค่าใช้จ่ายคงที่ แต่รายรับนี่ศูนย์คือเก่าครับผม ยังศูนย์อยู่รายรับ
ลุง
ครับผม
ลุง ก็เลย ทำไมต้องเอามาไว้ตรงนี้ด้วย
เอา ก็ลุงจะเชื่อมตรงนี้เหรอ
ก็เลยต้อง
เชื่อม
ยังพอเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดครับผม
ก่อน ห้ามลืมตาไปทางนี้นะ
ครับ เดี๋ยวนี้ผมว่าไปพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นว่าละ ทำงานวันละนิดจิตแจ่มใส มันจั่งบ่ได้ฟุ้งซ่านคิดนั่นคิดนี่ไปหลาย เฮ็ดงานกะเอานำงานจั่งซี้ล่ะครับ มีความสุขกับการทำงาน พี่น้องว่า การทำงานถามว่าเมื่อยบ่ ก็มีธรรมดาล่ะครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็เมื่อยแน่ พักเซากินน้ำจักคราวก็มีแฮงแล้ว เห็นบ่ครับ
มันกระเด็นใส่หน้า
ออกว่ะ
งาออกไกลๆก่อนเลยละ
มันก็อยู่กับป้างาไป
ลุงอย่าเอามาตอนนี้นะ ไปตอนนี้
อย่าใกล้ช้าง
ดินก็เหนียว เพื่อ เฮ็ดไปพี่น้องเฮ็ดไป ขอกำลังใจคนเฮ็ดงานเด้อครับพี่น้อง ขอกำลังใจคนเฮ็ดงานนะครับ ครับ ผู้ลางคนก็ถามเด้อ FC ลุงเหนื่อยไหม เพิ่นว่าเด้ล่ะ ตาเหนื่อยไหม ธรรมดาแล้วเนาะ คนเฮ็ดงานมันก็เมื่อยแน่ล่ะครับ แต่ผู้เพิ่นนอนอยู่ซื่อเพิ่นลุกขึ้นมาเพิ่นยังจ่มว่าปวดหัวเนาะ ภาษาหยังกับคนเฮ็ดงานเนาะ ก็มีแน่ธรรมดาครับผม เหนื่อยได้ก็สู้ได้ อันนี้เป็นหญ้าครับ เบิ้งครับหญ้างามบ่พี่น้อง หญ้า พอได้กินแล้วครับเดี๋ยวนี้บ่ได้อดแล้วครับผม เสียมผมกับเขาดีดีเด้ เห็นบ่ครับ ทำงานวันละนิดแจ่มใสนะครับ นี่แหละก็ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวพี่น้องได้ออกกำลังกายไปพร้อม กำลังกายก็ได้ออก
อะไร
เอา
ประโยชน์ก็ได้ครับ
ชุบน้ำตรงนี้ให้ลุงหน่อยเร็ว
อะไรนะ
นี่ฟองน้ำ นี่ชุบน้ำตรงนี้ ใส่น้ำชุบ
เห็นบ่ครับ
ชุบทั้งหมดเลยเต็ม
ดินแดงดีดีครับพี่น้อง
เออนั่นแหละเอามา
อยากปลูกทุเรียนเบิ่งเด้มันสิคือบ่เนาะ
ถอย
ดินแบบนี้นะสิปลูกทุเรียนเกิดนะคิดว่า สิได้ขายกิโลละ120 150คือเขาเฮ็ดหน้าขายเขากิโลละ9 บาท 10 บาทเนาะพี่น้องเนาะ ทุเรียนขายทั้งเปลือกกิโลละเป็น100กว่าบาท 100กว่าบาทไปกิน บ่พอนี่สำคัญหมดจ้อย อยากหาปลูกน้ำเพิ่นเลย สิได้ที่มีพื้นที่ปลูกน้ำเพิ่นนอทุเรียนนี่นอ
ก่อน
ครับ
แล้วทำไมไม่ปลูกต้นไม้ตรงนี้เลย
เดินหามาปลูกให้ก่อนเนี่ยวะเนาะ
หาปลูกไม่ได้
ทำไมมันจะหาไม่ได้เนาะ
หาปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ปลูกก่อน
เออ มันติดพี่น้องมันติด
ตกใจหมด
ก็ละหายเธอค่อย เงียบทุกคน
ลุง ลุงจะทำบันไดตรงนี้ไหม
ไหน
นี่
ทำ เพราะคนเมาขึ้นไม่ได้
แบบนี้ไง
เออ นั่นแหละ
โอ้ ฮ้อน เอาน้ำมาให้กรกินหน่อยเร็ว เอาน้ำนี่ขันในแก้ว
เช็ดด้วยเด้อละ เช็ดด้วยเด้อ เช็ดตูดมันด้วย
อะไรนะ
เช็ดข้างหลังด้วยแก้วน่ะ
เบิ่งเด้อครับเด้อ ห้องน้ำแบบใหม่พี่น้อง ห้องน้ำจากเศษสิ่งเหลือใช้ เดี๋ยวมันแล้วมื้อใดเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่ครับ ผู้ลางคนก็ย่างมาก็มาถามอยู่ครับ มัดมือก็มี ว่าเฮ็ดหยังเนาะ ผมสิเฮ็ดห้องน้ำ ห้องน้ำแนวใดเนาะ คือมันเป็นแนวนี้เนาะ เพิ่นว่า โอ้ย ผมเฮ็ดเล่นเฮ็ดหาไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อันใดมันพอเก็บมาใช้ประโยชน์ได้ก็เก็บมาใช้ อันใดมันบ่พอเก็บมาใช้ได้ก็ถิ่มไป ครับ ดีกว่าถิ่มซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วน้ำเย็น
น้ำร้อนๆ
บริการด้วยน้องแบรนด์
อ้าว
น้องแบรนด์ฝากช่องด้วยครับ มาเร็วๆ ฝากช่องด้วย
นายฝากติดตามในช่องของเราเลยครับ
เอาวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนครับ
หนุ่มเสกนะครับ
เอาไหม เอาไหม ฝากช่องไหม ฝากช่องอ่ะ ฝากช่องอ่ะ ฝากติดตามอ่ะ ช่องพลายหนุ่มเสกเนาะ หันหน้าไปทางโน้น
สวัสดีครับ ไหมวะ
มองกล้อง มองกล้อง
เสก
ฝากช่อง ฝากกดแชร์ กดไลค์หรือยัง
ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ สวัสดีครับ
โอ้ ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ก็ขอให้ FC นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ จงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ